สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนคุณผู้ชมเนี่ยเลื่อนตัวชี้ตำแหน่งเซลล์อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งมันมีวิธีการเลื่อนตัวชี้ตำแหน่งเซลล์หลายวิธีด้วยกัน ผมเรียกย่อๆว่าตัว cell pointer นะ การเลื่อน cell pointer เนี่ยมันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์การใช้งานนะครับ ว่าคุณผู้ชมต้องการจะกระโดดไปที่จุดไหนของ Worksheet นะอย่างเช่นตัวอย่างแรกนะครับ การเลื่อนไปยังเซลล์ใด ๆ เซลล์หนึ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยรู้จุดประสงค์ รู้เป้าหมายว่าจะไปตรงไหน วิธีการเลื่อนไปยังเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับ ก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เราเอาเมาส์เนี่ยนะไปชี้ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้เห็นไหมครับ ที่เขียนว่า B4 ตรงช่องนี้นะครับ มันเป็นช่องที่เอาไว้พิมพ์ชื่อเซลล์ แล้วก็กระโดดไปตำแหน่งนั้น เช่น ถ้าผมต้องการกระโดดไปที่เซลล์ D2 ผมก็พิมพ์ว่า D2 นะครับ กด Enter ปั๊บ มันก็จะกระโดดไปที่เซลล์ D2 เห็นไหมนี่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เอาไว้ป้อนข้อมูลเอาไว้แก้ไข ถ้าผมต้องการกระโดดไปที่เซลล์ B5 ผมก็พิมพ์ว่า B5 แล้วก็กด Enter มันก็จะกระโดดไปได้ดังใจ ไอ้เจ้าช่องนี้นะครับ เราเรียกว่า go to go to ก็คือไปยังตำแหน่งไหนก็ได้ของเซลล์ ซึ่งปกติเราจะเอาเมาส์ไปคลิกถูกไหม แต่แค่ว่าบางครั้งเนี่ยเซลล์ที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่นอกหน้าจอ มันอยู่ไกลๆ เราก็ใช้ go to เพื่อกระโดดไปโอเคนะฮะ อันนั้นก็เป็นการกระโดดแบบทั่วๆไปนะครับ ทีนี้ประโยชน์ในการเลื่อน cell pointer เนี่ยนะอย่างหนึ่งก็คือเวลาคุณผู้ชมเนี่ยต้องการจะไปยังข้อมูลตัวสุดท้าย เคยสังเกตไหมหรือกลับไปที่ข้อมูลตัวแรกนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าผมมีข้อมูล A ถึง Z นะฮะ A B C ถึง Z อันนี้เป็นกลุ่มข้อมูลที่เวลาเราพิมพ์ไว้แล้ว แล้วผมต้องการกระโดดไปช่องขวาสุดคือตัว F ต้องการกระโดดไปที่ F เนี่ยนะครับ แล้วผมจะไปได้ยังไงให้มันรวดเร็วอ่ะคุณผู้ชมดูนะฮะ วิธีการนะ ให้เราเนี่ยกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะฮะ แล้วเคาะลูกศรขวาปั๊บมันก็จะกระโดดมาที่ตัว F แล้ว อีกทีหนึ่งนะ เริ่มต้นเนี่ยเราไปอยู่ในแถวข้อมูลนั้นก่อนนะ เข้าไปเอาเมาส์ไปคลิกในแถวข้อมูลนั้นก่อน แล้วเราต้องการที่จะกระโดดนะฮะจากตำแหน่ง A เนี่ยนะไปหาตำแหน่ง F ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายในบรรทัดนะฮะวิธีการก็คืออะไรครับ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วเคาะลูกศรขวาหนึ่งครั้ง เข้าใจคำว่าเคาะเนาะเคาะก็คือกดแล้วปล่อยนะครับ ผมก็เคาะลูกศรขวาเห็นไหมครับ ตอนนี้ cell pointer ก็จะมาอยู่ที่ตัว F แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการเลื่อน cell pointer ไปยังข้อมูลตัวสุดท้าย ถ้าเราต้องการเลื่อนกลับมาที่ตัวแรกถ้าต้องการย้อนมาที่ตัว A ทำยังไงครับ ก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วเคาะลูกศรซ้ายนะครับ ตอนนี้ Cell Pointer เราก็จะกระโดดกลับมาอยู่ที่ตัว A แล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นการกด Ctrl เนี่ยนะครับ มันจะช่วยให้ Cell Pointer เราเนี่ยกระโดดไปสุดขอบข้อมูลตัวสุดท้ายทุกครั้งนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าในทิศทางที่เราไปนั้นน่ะข้อมูลตัวสุดท้ายมันอยู่ตรงไหน อ่ะดูต่อนะครับ สมมุติว่าผมต้องการกระโดดจากตัว A เนี่ยเนาะลงมาที่ตัว Y นะฮะ ลงมาที่ตัว Y ตรงนี้ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตัว A เอาแล้วนะ เริ่มต้นผมก็จะเอา cell pointer ไปไว้ที่ตัว A จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วเคาะลูกศรทิศทางไหนครับ จาก A ไป Y ต้องกดทิศไหนครับ ทิศลงนะครับ กดทิศลงนะฮะ โทษทีนะครับ ออกจากซูม กด Ctrl ลง มันก็จะไปอยู่ที่ Y นะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่กรอบเขียวๆจะมาอยู่ตรง Y แล้วอันนะ อันนี้ก็คือการเลื่อน cell pointer ไปที่ขอบข้อมูล ฉะนั้นหลังจากนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้ตัวนี้เป็นแล้วเนี่ย เราจะอยู่บรรทัดไหน แล้วเราต้องการไปไหน มันก็จะไปได้เร็วทันใจมากขึ้น อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ สมมติอยู่ที่บรรทัดตัว G นะ ตัว G แล้วผมต้องการไปที่ตัว L ทำยังไงครับ Control ขวา เห็นไหม จากตัว L ไปตัว X กดยังไงครับ Control ลง ใช่ไหมControl ขวา Control ลงนะฮะ จากตัว X ไปตัว S ทำยังไงครับ Control ซ้ายจากตัว S ไปตัว A Control ขึ้น ทำไหมครับ นะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการเลื่อน cell pointer ให้กระโดดไปที่ข้อมูลตัวสุดท้ายอย่างรวดเร็วทีนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับ พื้นที่ที่ผมพิมพ์ข้อมูลอยู่ตรงนี้นะ ผมพิมพ์แบบนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราไปหลงอยู่ที่อื่น หลงที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ และเราต้องการกลับมาที่ตัวข้อมูลตัวนี้ต้องการกลับมาที่ข้อมูลตัวนี้ เราก็ต้องเดาดูก่อนเนาะอย่างสมมติผมไปอยู่ที่ไกลๆเลยนะ อยู่ที่ไกลๆ อยู่ตรงเนี้ย แล้วอยากจะกลับไปกลุ่มข้อมูลตัวเมื่อกี้ ผมก็แค่กด Ctrl ค้างไว้ใช่ไหม เดาคร่าวๆว่าอยู่ทางซ้าย Ctrl แล้วก็ซ้ายด้วยครับ มันก็จะกลับมาแถวแถวข้อมูล ถ้าบังเอิญนะฮะ ถ้าบังเอิญว่าเราอยู่ในบรรทัดที่มีข้อมูลจริงๆ Ctrl ซ้ายก็จะเจอข้อมูลตัวใกล้สุดนะครับ ประมาณนี้ทันไหม นี่คือวิธีการเลื่อน cell pointer อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ลองฝึกดูนะครับ Control ขวาลงซ้ายขึ้น ขวาลงซ้ายขึ้นนะครับ หรือว่าลงขวาขึ้นนะครับ แล้วก็ขวาลงซ้ายขึ้น ลองดูลองดูนะครับ กด cell pointer อย่างรวดเร็วเอาละครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะพาไปดูนะครับ พาไปดูคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่า Excel เนี่ยนะฮะ อันนี้กด Control Home นะ มันจะมาที่ A1 Excel เนี่ยนะครับ มันมีคอลัมน์มากที่สุดแค่ไหน มันมี A มี B มี C มี D E F ไปเรื่อยๆ ถามว่าเซลล์ที่อยู่ขอบขวาสุดของ Worksheet มันมีการตกขอบชีตไหมถ้าอยากรู้ว่าคอลัมน์ทางขวาสุดคือคอลัมน์อะไร ให้ทำอย่างนี้ครับ เราอยู่ที่แถวไหนก็ได้นะ ที่ว่างๆนะฮะ แถวที่ว่างๆนะ แล้วคุณผู้ชมกดอย่างนี้นะฮะ ดูนะ สมมติผมอยู่ตรง C1 Control ค้างไว้ เคาะลูกศรขวาปุ๊บ นี่ฮะ นี่คุณผู้ชมสังเกตไหม ขอบขวาสุดของ Worksheet เนี่ย มันไม่มีเซลล์แล้ว แสดงว่านี่คือคอลัมน์สุดท้ายของ Worksheet XFD มายังไงฮะ XFD มันก็เกิดจาก A B C ถึง Z ตามด้วยอักษร 2 ตัวใช่ไหม A A A B A C ไปเรื่อยๆ จนถึง Z Z ใช่ไหมครับ ตามด้วยอักษร 3 ตัวครับคุณผู้ชม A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  B ไล่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาจบที่ X F D นี่คือคอลัมน์ขวาสุดของ Worksheet นะฮะ ถ้าอยากกลับไปที่จุดเริ่มต้นทำไงล่ะ ก็ Control Home นะครับ Control Home ก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้ว พอได้เนาะ ได้อยู่ อ่ะทีนี้อยากลงไปดูบรรทัดล่างสุดของ Worksheet ว่ามีกี่บรรทัดเยอะไหม คุณผู้ชมว่าเยอะไหม เราก็ทำเหมือนเดิม ลองไปคลิกตรงเซลล์ว่างๆนะครับ คอลัมน์ที่ว่างๆ แล้วกดอะไรดี กดอะไรดีให้มันกระโดดลงไปที่ขอบล่างสุดเลย ก็กด Control ค้างไว้ ตามด้วยลูกศรลงครับ นี่ฮะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือบรรทัดสุดท้ายของ Worksheet มันคือบรรทัดที่เท่าไหร่ครับ ลองอ่านตัวเลข 1,48,576 นะครับ 148,576 นี่คือบรรทัดสุดท้ายของ Worksheet เห็นไหมขอบล่างมันไม่มีเซลล์แล้วนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดผมต้องการไปที่มุมขวาล่างของ Worksheet เอาใหม่นะ ผมอยู่ Control Home ตรงนี้ ถ้าผมต้องการไปที่มุมขวาล่างของ Worksheet สุดทางเลยก็คือ Control ขวา ตามด้วย Control ลง นี่คือเซลล์สุดท้ายก็คือเซลล์ X F D 1,48,000 8,576 นี่คือเซลล์สุดท้ายอยู่ช่องนี้นะ นี่นะครับ เซลล์สุดท้ายของ Worksheet พอเข้าใจไหมฮะ นี่ก็คือวิธีการเลื่อน cell pointer นะครับ แบบสุดโต่งสุดขอบจริงๆนะครับ ก็คือใช้ปุ่มอะไรครับ ปุ่ม Control เข้ามาช่วยนะฮะ Control ซ้าย Control ขวามันจะไปสุดในแต่ละทาง โอเคไหมฮะ เอาละครับ ถ้าเลื่อนกลับขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าคุณผู้ชมค่อยๆเลื่อนเมาส์ขึ้นมา กว่าจะถึงข้างบนก็คงจะนานมาก เพราะว่ามันมีอยู่ล้านกว่าบรรทัดนะครับ นี่คือล้านกว่าบรรทัดเห็นไหมนะฮะเป็นล้านล้านบรรทัดเลยโอเคเนาะถ้าเราจะกลับไปอย่างรวดเร็วเราก็กด Control Home มันก็จะไปที่เซลล์ A1 ทุกครั้ง พอได้นะ ดังนั้นนะครับคลิปนี้เนี่ยหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้คำสั่งพิเศษก็คือกด Control ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนลูกศรนะเลื่อนไปนะฮะก็จะทำให้เราไปที่ขอบข้อมูลได้อย่างรวดเร็วโอเคนะครับ นี่วิธีการเลื่อน cell pointer ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเรียนคอร์ส Excel online แบบละเอียดนะครับ คลิกเข้าไปดูลิงก์ด้านล่างได้เลย ผมทำเอาไว้ทุกหัวข้อมีรายละเอียดครบถ้วนนะครับ สมัครครั้งเดียวเรียนได้ตลอดไป ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับ ทุกท่านเลยนะ แล้วเดี๋ยวมีทริคอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำเป็นคลิปสั้นๆ เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้นะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะก็เข้ามาดูเล่นๆกัน ขอบคุณมากเลยครับ ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้คงจบเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ